สวัสดีครับผมในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ดู Disney Plus กันครับผมสำหรับคนที่สมัครไว้แล้ว ผ่านหน้าเว็บ หรือบนคอมพิวเตอร์นั่นเอง วิธีการนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่เว็บนี้ก่อนครับผม hotstar.com นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ทางใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆก็กดเข้ามาได้เลย แล้วมันจะเข้ามาที่หน้าตาแบบเดียวกับที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ให้กดไปที่เข้าสู่ระบบมุมขวามือตรงนี้ครับผม จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยกรอกหมายเลขที่เพื่อนๆใช้สมัคร Disney Plus ไปครับผม โดยที่ไม่ต้องกรอกศูนย์ตัวแรกนะครับ อย่างเช่นเบอร์เราขึ้นต้นด้วย 080 อย่างนี้นะครับ เราก็ตัดศูนย์ตัวหน้าออกนะครับผม จากนั้นกดไปที่ปุ่มดำเนินการต่อไปสีฟ้าๆตรงนี้ได้เลย แล้วก็รอรับ SMS นะครับผม มันจะมี SMS จาก Disney ส่งมานะครับ เป็นรหัส 4 ตัวนะครับ ให้เพื่อนๆไปเปิด SMS แล้วก็เอามากรอกตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดของใครเนี่ยไม่มีรหัสมานะครับ ให้เพื่อนๆรอจนตัวหนังสือด้านล่างที่เขานับถอยหลังเวลาเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นส่งรหัสอีกครั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ส่งรหัสอีกครั้งหนึ่งนะครับผม จากนั้นเมื่อได้รหัสก็นำมากรอกตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดที่ดำเนินการต่อตรงนี้ได้เลย ในส่วนของตรงนี้นะครับ ในช่องแรกเนี่ยเขาจะให้เรากรอกชื่อนามสกุลของเรานะครับ เพื่อนๆก็กรอกลงไปได้เลยครับ ช่องต่อมาก็กรอกอายุของเราลงไปนะครับผม และก็อย่าลืมเลือกเพศด้วยนะครับ จากนั้นกดไปที่ปุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงด้านล่างสีฟ้าๆตรงนี้เลย มันก็จะขึ้นข้อความแบบนี้ แปลว่าเราได้ล็อกอินเข้ามาที่ Disney Plus เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็ไปเลือกหนังดูได้เลยครับผม ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ